สวัสดีค่ะน้ำผึ้ง MYBEEHONEY นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นวันที่ 15 ป่ะ เออ 15 สิงหาเมื่อวานเป็นวันที่ 14 แล้วก็เป็นวันครบรอบ 3 ปีของเราที่สวีเดนเนาะเราก็เลยต้องมาทำการยื่นขอสัญชาตินะ เราได้บอกทุกคนไปเนาะว่าตอนที่เราจะยื่นขอสัญชาติไปเนี่ย เราจะมาถ่ายวิดีโอแล้วก็บอกทุกคนเนาะว่าทำยังไงอะไรยังไงบ้างนะคะ แล้วก็เหมือนอธิบายคร่าวๆของการยื่นขอสัญชาติสวีเดนนะคะ อ่ะ มาดูกฎกันก่อน เปิดมาที่หน้าแรกก็คือเข้าไปที่
When you
Migrationsverket นะคะ
go private individuals, then you click on Becoming a Swedish Citizen.
ก็เลื่อนลงมาใช่ไหม
This is depending on who you are and the rules.
อ๋อ อันนี้ก็จะมีหัวข้อต่างๆ เช่น citizenship for adults นะคะ เป็นการขอสัญชาติสำหรับผู้ใหญ่เนาะ อ่ะ เราต้องไปตรงไหนต่อ citizenship for adults นะคะ เพราะว่าเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ
เป็นครับ
ในเว็บไซต์ของ Migrationsverket นะคะ ตรงนี้ก็จะมีคำว่าเป็นภาษาสวีเดน แล้วก็เป็นภาษาอื่นนะคะ แต่ว่าถ้าอ่านภาษาไทยมันจะงงอันนี้ พอเราคลิกมาที่ citizenship for adults นะคะ ตรงนี้เนี่ยเขาก็จะแปลว่าเมื่อคุณอาศัยอยู่ในสวีเดนในช่วงเวลาหนึ่ง และมีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดอื่นๆนะคะ คุณก็สามารถที่จะยื่นขอสัญชาติได้ เขาไม่ได้บอกนะคะว่าช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมัน 3 ปี 5 ปีอะไร เดี๋ยวเราลงมาข้างล่างนะ มาดูกันว่าเขาพูดว่าไงบ้าง อันนี้เขียนว่าคุณสมบัตินะคะของการที่เราจะขอสัญชาติสวีเดนมีอะไรบ้างนะคะเราต้องสามารถที่จะระบุตัวตนของเราได้นะคะ อันนี้ก็จะบอกว่าต้องอายุมากกว่า 18 ปีหรือมากกว่า เพราะว่าอันนี้มันเป็นการขอสัญชาติของผู้ใหญ่นะคะของ adult อันนี้เขียนว่าเราต้องมีใบอนุญาตอยู่อาศัยนะคะ ถาวรนะคะ อันนี้ permanent แปลว่าถาวรนะคะ เพราะฉะนั้นใครยังถือ UT อยู่ยังยื่นตัวนี้ไม่ได้นะ หรือว่าเรามีสิทธิ์นะคะในการพักอยู่อาศัย residency card นะคะอื่นๆนะคะใน EU แล้วก็อันนี้ตรงตามคุณสมบัติของ habitual residence นะคะ ก็แปลว่าเราอยู่ในสวีเดนณช่วงเวลาหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ระบุเหมือนกันว่าเท่าไหร่นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ ส่วนข้อนี้ก็จะแปลว่าหรือเราประพฤติตัวดีที่สวีเดนหมายถึงว่าเราอาจจะต้องได้รับรางวัล Nobel Prize อะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ สรุปนะคะว่าตามความเข้าใจของเรานะ ตามที่อ่านตรงนี้มานะคะ เราต้องมีตัวตน คือเราต้องมีพาสปอร์ตนั่นเองเนาะเขาอยากจะให้เราที่จะ proof ตัวเองได้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนนะคะ ก็ต้องมีบัตรประชาชน ID card หรือว่าเป็นมีพาสปอร์ตนะคะ แล้วก็อายุ 18 ปีหรือว่ามากกว่านะคะ แล้วก็ต้องถือการ์ด PUT นะคะ ถึงจะยื่นขอตัวนี้ได้ หรือว่ามีการ์ดอยู่อาศัยของประเทศอื่นๆใน EU นะคะ แล้วก็ต้องอยู่อาศัยในสวีเดนช่วงเวลาหนึ่งนะคะ แล้วก็ต้องประพฤติตัวดีตอนที่อยู่ในสวีเดนนะ อ่ะ ไงต่อ
Well, if you want to know more about this, you can click on them.
อ๋อ ถ้าเรามีหนี้นะคะ พวกถ้ามีหนี้ถ้าไม่จ่ายภาษี หรือว่าจ่ายพวกค่า charges ก็คือพวกค่าปรับต่างๆ เนาะ ก็ต้องจ่ายให้ครบ
If you have committed crimes or if you have debt, behaving yourself well basically means you didn't commit any crimes that you got convicted of. You don't have any debt that has ended up in the government debt agency.
Kronofogden เรียกง่ายๆก็คือคนที่ไม่มีคดีอะไรกับทางสวีเดนนั่นเอง
If you used to have debt that has been passed on to Kronofogden, even if you already paid them, you cannot become a citizen until about 2 years after you finished paying your debts.
โอ้ซีเรียสนะเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าใครยังถือ PUT อยู่แล้วยังไม่ได้สัญชาตินะคะ อย่าติดหนี้กับ Kronofogden นะคะ ซีเรียสมากๆนะกับเรื่องนี้เนาะ แล้วก็ไปที่สมัครยังไงนะคะอ่ะคือว่าให้เราอ่าน information ที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ อันนี้คือข้อความที่สำคัญมากๆนะเขาบอกว่าการขอ Citizen Online นะคะ มีเฉพาะแค่ภาษาสวีเดน เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่เก่งภาษาสวีเดนก็ต้องให้ช่วย อันนี้เขาก็ให้เราเช็คอีกทีหนึ่งเนาะว่าเรา meet requirement หรือเปล่าว่าเรามีคุณสมบัติครบหรือเปล่าเนาะโอเค begin application นี่ ตรงนี้หน้านี้ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าของ Bank ID นะคะ เรามี Mobile Bank ID นะคะ เราไม่มี Bank ID ในเครื่องนี้เนาะ เราก็ใส่เลข ID ของเราไปนะคะ แล้วก็กด Fortsätt ก็คือดำเนินการต่อเนาะ แล้วก็มันจะโชว์เข้ามาที่โทรศัพท์นะ ก็คือ Mobile Bank ID นะคะ แล้วก็เข้ามาอยู่ในหน้าของ อันนี้เป็นคำถามแรกที่เขาจะถามเรานะคะ อันนี้อ่านว่า Bor du i Sverige อันนี้เราคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะคะ Ja nästa Din personnummer är ตรงนี้นะคะที่เราเบลอไว้เนี่ยก็จะเป็นเลข personnummer ของเรานะคะ ให้เราเช็คดีๆเนาะว่าเราได้ใส่ personnummer ถูกต้อง แล้วก็อันนี้แปลว่าสัญชาติของเราคือสัญชาติอะไรนะตอนนี้นะคะ เราไม่ต้องใส่สวีเดนนะเพราะเรายังไม่ใช่คนสวีเดนนะคะ คนไทยอยู่ไหนไทยแลนด์แล้วก็กด next นะอันนี้นะคะจะแปลว่าเราเกิดมาแล้วได้สัญชาติไทยเลยไหม เราก็ตอบว่า yes <laughs> Är du född i Sverige เราเกิดที่สวีเดนไหม ไม่ Next När kom du till Sverige เราก็ใส่วันที่เลยนะคะ อย่างที่บอกไปเนาะว่าเรามาถึงที่สวีเดนวัน 14 สิงหา August นะคะ 2017 อันนี้ไม่ใช่วันที่วีซ่าของเราออก เป็นวันที่เราบินมาที่สวีเดนจริง ๆ นะคะ หลายๆ คนอาจจะคิดว่าเออใส่วันที่วีซ่าออกนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยวีซ่าออกปุ๊บก็ไม่ได้บินมาสวีเดนเลยเนาะ อย่างเราเงี้ยวีซ่าออกปุ๊บก็ต้องรอให้การ์ดมาก่อนนะ2อาทิตย์แล้วเราก็ค่อยบินมา อันนี้เป็นคำถามที่เกี่ยวกับเรามี permit อะไรที่จะอยู่ที่สวีเดนนะคะ
The regular one for People in our situation is the top one, permanent uppehållstillstånd. But we can recommend to take your residency card and look at what it says, because then you know what to choose here.
อันนี้อ่ะก็คือเป็นคำถามที่เราได้บอกไปแล้วนะว่าอย่ามีหนี้กับ Kronofogden นะคะ หรือว่าอย่าทำอะไรผิดกฎหมาย ตอนที่เรายังไม่ได้สัญชาตินะคะ มันจะวุ่นวายเนาะไม่นะคะ <laughs> ไม่แน่นอน อันนี้เป็นชื่อนะคะเช็คชื่อให้ตรงนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาเนาะ next อันนี้ถามว่าเรามีนามสกุลอื่นหรือเปล่านะคะ เราไม่มีนามสกุลอื่นนะคะ เรายังไม่ได้เปลี่ยนเป็นนามสกุลลีโอนะคะ เรายังใช้นามสกุลเดิมอยู่ถึงแม้ว่าเราจะแต่งงานกันแล้วเนาะ อันนี้เป็นประเทศที่เกิดนะคะ ก็เกิดที่เมืองไทย อันนี้เป็นจังหวัดที่เกิดนะคะ อันนี้ให้เราเช็คอีเมลนะคะ อันนี้สำคัญมากๆเหมือนกันเนาะ เวลาเราได้สัญชาติหรือไม่ได้เนี่ยเขาก็จะส่งมาตามอีเมลที่เราเขียนไปนะคะ แล้วก็โทรศัพท์นะคะ เราไม่ได้เขียนรีโอเคอันนี้เป็นสถานะปัจจุบันนะคะ ว่าเราแต่งงานอยู่เป็น sambo ก็คืออยู่ด้วยกันฉันสามีภรรยาโดยไม่แต่งงานกันตามกฎหมายนะคะ เป็น register partner ก็คือเป็น partner ที่ register ด้วยกันนะคะ แล้วก็อื่นๆนะคะ อันนี้คืออื่นๆเนาะ แล้วก็ gift นะคะ เรา gift กับดิวนะคะ ใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ
<laughs> อันนี้เป็นชื่อของลีโอเหรอ
อืม
ลีโอก็ต้องใส่ อ้าวลีโอก็ต้องใส่ด้วย เพราะว่าเราใส่คำว่า gift หรือเปล่า มันก็เลยต้องขึ้นมาหน้านี้
And the important is to they ask for all first names. So I have a middle name also. I believe I should write the middle name too. I'm not sure, but better.
แล้วก็นามสกุลนะคะ next ถ้าคู่ครองของเราไม่ได้อยู่ในสวีเดนแล้วก็ไม่มีหมายเลขประจำตัวประชาชนนะคะ ให้เราใส่วันเดือนปีเกิดลงไปนะคะ
And here you put the birth date, and here you put the last four digits, the person number.
คู่ครองของเราเป็นคนสวีเดนหรือเปล่านะคะ คนสวีเดนหรือเปล่าลีโอ
คิดว่านะ
คู่ครองของเราเป็นคนสวีเดนตั้งแต่เกิดหรือเปล่า ใช่ไหม
I'm born in Sweden, yes.
Yes เราแต่งงานกันเมื่อไหร่นะคะ เมื่อไหร่ลีโอ 14 กรกฎาคม 2019
Has you and your partner lived together? Yes, we live together. Or, yes, we have lived together, but we do not anymore. Or, no, we have never lived together.
เราก็ตอบข้อแรก
We do live together.
När började ni bo tillsammans? เราเริ่มอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่
2015, va?
ดูก่อน โอ๊ย ถามว่าเราย้ายมาอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ ใครจะไปจำได้ ถ้าอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็คือแบบย้อนกันไปนะ
If you have traveled abroad for more than 6 weeks per year during the last 5 years or made a short trip to get a passport, add them here. If you have done a short trip to apply for or retrieve a passport, it's important to state that trip here because it helps confirm that you have personally applied for or picked up the passport.
แต่เราไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะเราไม่ได้ทำอะไรที่เขาพูดมาตอนนี้ เราก็ next ตรงนี้เนี่ยเราต้องโหลดนะคะ lägg till พาสปอร์ตนะคะ หรือว่า ID code ของเราก็ใช้ได้นะคะ หรือใบขับขี่ก็ได้นะ หรือใบอื่นๆที่เราสามารถที่จะยืนยันตัวตนเราได้นะคะ อ๋อ นี่ไง เราจะใส่อะไรนะคะ อ่ะ เราจะลองใช้ID card นะคะของที่นี่ next
When was this ID document issued?
สวีเดนนะคะ อันนี้บัตรออกที่สวีเดน อันนี้เป็นออกโดย Skatteverket นะคะจำได้ ถ้าไม่รู้นะคะ ข้างหลังเขาจะเขียนบอกอยู่เนาะว่าออกที่ Skatteverket นะคะ
Have you personally applied for this ID or picked the ID up at the government agency?
For my ID card อะไรไม่เข้าใจ
Was it you that applied for your ID?
Yes.
Yes. Was it you that picked up your ID?
Yeah.
Yes.
อ๋อ ถามละเอียดจังวะ
Okay, you can add several, so we can also add this one.
คืออะไร รูปถ่าย
Passport.
อ๋อ คือเราไม่ต้องถ่ายรูปเหรอ เราแค่ใส่ อ๋อ โอเคอ่ะนึกว่าต้องถ่ายรูป อ่ะ ใส่พาสปอร์ต Hemlands passport คือเป็นพาสปอร์ตปัจจุบัน วันที่ออกวันนี้ค่ะ เขียนแล้ว
For how long is the passport valid?
วันหมดอายุ เลขที่หนังสือเดินทางนะ ออกให้โดย Thailand อันนี้ออกให้โดยในพาสปอร์ตเราจะเขียนอยู่นะคะ Ministry of Foreign Affairs กระทรวงต่างประเทศ Affairs yes เราเป็นคนไปสมัครเองนะคะ แล้วก็ไปรับเล่มเองเนาะ เราไม่ได้ให้ใครไปยื่นให้เนาะ แล้วก็ให้ใครไปรับให้นะ อันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดนะคะ ที่เราใส่ไปเพื่อที่จะระบุตัวตนของเราเนาะ เราได้ใส่ไป 2 อันก็คือเป็นID card นะคะ แล้วก็ passport เนาะ กด next start ได้เลย ใส่พยานลงไป 1 คนนะคะ เขาคนนั้นนะคะต้องเป็นคนสวีเดน แล้วก็ต้องสามารถที่จะระบุตัวตนได้นะคะ มีเลขพาสปอร์ตนะคะ มีเลข personnummer นะคะ พยานที่จะมายืนยันระบุตัวตนตรงนี้ได้นะคะ ต้องเป็นผู้ปกครอง ต้องเป็นสามีหรือภรรยานะคะ หรือว่าต้องเป็นลูกนะคะ แต่ว่าต้องเป็นลูกที่โตแล้วนะคะ น่าจะอายุ 18 ปีขึ้นไปเนาะในความหมายของเขานะคะ อ่ะ lägg till ขั้นตอนนี้นะคะก็ต้องเป็นลีโอแล้วเนาะโหเพิ่งรู้ว่าต้องมีแบบพยานด้วย มีผู้รับรอง ก็ใส่ชื่อใส่นามสกุล ใส่ personnummer แล้วก็อ๋ออันนี้ก็คือเป็นสถานะนะคะ ว่าเราเป็นอะไรกับ
We're married.
อันนี้ก็เป็นข้อมูลของลีโอนะคะ กดข้ามได้เลยนะคะอันนี้เนี่ยเราต้องใส่ที่มาที่ไปของงานแล้วก็ของรายได้ของเราตรงนี้นะคะสำหรับช่วง 5 ปีที่ผ่านมานะคะอ่ะใส่ อันนี้ถ้าคนไม่มีงานทำทำยังไงอะ
Försörjning means how you earn your living.
ข้อแรกนะคะก็จะเป็นว่าเราได้มาจากที่ทำงานนะคะ แล้วก็อันนี้ได้มาจากรายได้จาก a-kassa อันนี้จะเป็นบริษัทส่วนตัว อันนี้ก็จะเป็น Försäkringskassa นะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีรายได้มาจาก
Försörjningsstöd, it means you're getting support to survive.
ถ้า I ไม่มีงานทำแล้ว I ได้เงินจาก you อะ I คลิกอันนี้ได้ใช่ไหม
I think försörjningsstöd is if you get help from the government.
แล้วเรา money from husband ไม่มีหรอ อันนั้น
Ja, då får man välja annan.
โอเค แล้วก็เงินเกษียณนะก็คือว่าคำตอบที่เราใส่ไปก่อนหน้านี้ที่เราได้เงินมาจากที่ไหนอ่ะ เรายังได้อยู่ไหมนะคะ ก็เรายังได้อยู่นะ อันนี้ก็เป็นวันที่เราได้ มีรายได้นะคะ เราได้รายได้นั้นเริ่มต้นเมื่อไหร่นะคะโอ้ถามละเอียดจัง อันนี้อะไรกะ
We have to add everything you've done in the last 5 years.
โอเค
And we should open your resume, right?
Yeah ก็คือเขาอยากจะรู้หมดเลยนะ โอ้โห ยากแหละว่าเรามีรายได้ที่สวีเดนอะไรยังไงบ้างนะคะ อ่ะ ก็คือไล่จากปัจจุบันถอยหลังลงไปเหรอ อันนี้เราจะไปอย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าก็ข้อมูลใครข้อมูลมันเนาะ เสร็จแล้ว แล้วอะไรต่ออ่ะ
How much money do you make per year?
โอ้ต้องเข้าไปดูภาษีเหรอ ถามรายได้ว่าเรามีรายได้เท่าไหร่อีก โอเค โอเค ถ้าเราอยากจะใส่ข้อมูลเพิ่มเติมให้กับมา Migrationsverket เราสามารถที่จะเขียนตรงนี้ได้นะคะ เราคิดว่าเราไม่มีอะไร อ่ะ ไปเลย อันนี้ก็คือข้อมูลทั้งหมดนะคะ ที่เราได้ใส่ไปตอนแรกให้เราตรวจสอบข้อมูลนี้ให้ดีๆนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียเวลาแล้วเราก็จะได้สัญชาติเร็วๆด้วยนะคะ
You can download it as a PDF before you click next.
ดาวน์โหลดดีกว่าเนาะ
So we keep it so we know what we sent.
เซ็นชื่อ
After you sign it, you cannot change anything.
นี่เราก็ใส่โดย Mobile Bank ED นะคะ เซ็นชื่อแล้วเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงข้อมูลได้นะ เดี๋ยวเรามารอดูว่าเราจะรอสัญชาตินานแค่ไหน นี่แล้วอะไรกันโอ้โห เสียตังค์ 1,500 โครเนอร์ อ่ะ เขียนเลย อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
The Migration Authority has received your information.
อ๋อได้แล้ว ใช้เวลาอยู่ประมาณ 30 นาทีได้ไหม
เยอะกว่า
เยอะกว่า 30 นาที เพราะว่าเราต้องแบบ
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง
ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ถ้าเรามีข้อมูลทุกอย่างอย่างที่บอกว่าถ้าคนดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ จะรู้ว่าเขาได้ถามคำถามอะไรไปบ้าง อย่างเช่นว่าเราย้ายมาอยู่ด้วยกันวันที่เท่าไหร่นะคะ ไม่ใช่ว่าแต่งงานนะ เราย้ายมาอยู่กันด้วยกันอะแต่เมื่อไหร่ คือเราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทยแล้วใช่ปะเราก็จำไม่ได้ว่าเราเปลี่ยนคอนโดย้ายมาอยู่ด้วยกันเมื่อไหร่ แล้วเราก็
What days you started and stopped your jobs.
อันนี้ถ้าคนไม่มีเรซูเม่ก็จะยาก เพราะว่าในเรซูเม่เราสามารถเข้าไปดูได้ใช่ปะว่าเราเริ่มงานเมื่อไหร่ เราลาออกจากงานเมื่อไหร่อะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นก็คิดว่าถ้าคนดูคลิปวิดีโอนี้นะ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับการที่จะเอาไปยื่นขอสัญชาติในอนาคตนะ เพราะว่าเราก็ทำให้ดูตั้งแต่step แรกจนถึง step ปัจจุบันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าทุกคนกำลังจะยื่นนะคะ ขอสัญชาติเนี่ยก็ไปหาข้อมูลเหล่านี้มาก่อนที่จะยื่นนะ มันก็จะทำให้ไปเร็วนะ เท่านี้แหละเดี๋ยวเรามารอดูว่าเราจะได้สัญชาติเมื่อไหร่นะคะ Can I ว่าระยะเวลาการรอสัญชาติเนี่ยเท่าไหร่
3 years.
3 years 3 ปีเลย ก็นั่นแหละก็เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าเราจะได้สัญชาติเมื่อไหร่นะคะถ้าเราได้สัญชาติแล้วนะ เราจะไปทำพาสปอร์ตเลยก็ได้อันนี้แล้วแต่เรานะ แต่ถ้าเราไม่อยากทำเพราะว่าเรายังไม่เดินทางเร็วๆนี้ แล้วเราก็ไม่อยากให้พาสปอร์ตหมดอายุนะคะ เพราะว่าพาสปอร์ตกับสัญชาติมันคนละเรื่องนะคะ ทุกคนเหมือนกับการมีเลขประจำตัวประชาชนกับการมีบัตรมันก็คนละขั้นตอนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเราได้สัญชาติแล้วเนี่ยเราก็ไปทำพาสปอร์ตอีกทีหนึ่งมันก็เรื่องของเรานะ เพราะว่ามีสัญชาติแต่ไม่มีพาสปอร์ตก็ได้ แต่ถ้ามีสัญชาติไม่มีพาสปอร์ตเราก็ออกนอกประเทศไม่ได้ <laughs> อาจจะเที่ยวใน EU ได้แต่ถ้าเข้าไทยเราก็ใช้พาสปอร์ตไทย
I'm reading the frequently asked questions, and I think what you get is a certificate of Swedish citizenship. So you don't get an ID document, you get a certificate document.
ถือว่าเป็นการมารีวิวขั้นตอนการขอสัญชาติสวีเดนให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์โปรดแชร์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด like กด subscribe วิดีโอนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บาย เหนื่อยมาก